สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เช้าๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ ช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ ตอนนี้ก็เห็นรถคุณเตี้ยจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ น่าจะมาคุยกับแอลเรื่องรถที่เราจะไปย้ายของกันหรือเปล่านะคะ อ่ะตามไปดูกันเลยค่ะนะคะ ก็ไม่ใช่รถใครนะคะ อุ้ยรถใครเตียงรถใครเตียง อยากได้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  ขับเร็วมากค่ะ น่าจะไม่ขายเนาะนะคะ ขับเร็วมากเลยค่ะ อ้าว ตอนนี้เห็นแต่รถคนไปไหนนะ ก็ขอบคุณคุณเตี้ยนะคะเจ้าของที่เนาะนะคะที่เป็น เป็นเรื่องเป็นเป็นธุระให้เฮาเนาะนะคะ เพราะว่า เขาก็มุกตาพาเพื่อนกะ บ่ได้คุณแถวนี้บันไดเนาะนะคะ เพื่อนก็เป็นคนพื้นที่นะคะทำให้อ่ะ เราต้องรบกวนเพื่อนให้เพื่อนไปติดต่อให้เรานะคะ เอฟ ซี นะคะไปไหนแล้วเอ่ยนะคะ ไปเลาะใส่เนาะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดู สำหรับ พื้นที่ที่เราได้ดูแลให้ เอฟ ซี นะคะ ต่อไปเนาะนะคะ ก็ อัปเดตคร่าวๆเนาะนะคะ ระหว่างรอคุณเตี้ยนะคะ อ่านะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็นะคะ อยู่ระหว่าง ช่างถอดแบบแผนงานอยู่นะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างเนาะนะคะ ที่จะต้องซื้ออะไรเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ติดต่อกันนะคะกับผู้ใหญ่ใจดีของเราเนาะนะคะ ก็จะเออก็จะมาพูดให้ เอฟ ซี ฟังคร่าวๆเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เตียบใส่นอ นะคะก็ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่วางบ้านนกดาวนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่า แผนผังตัวร้านเนาะนะคะ เอาพ่อสังเขปเนาะนะคะ อ่าของตัวร้านนะคะ ด้านหลังไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น บ้านของเรานะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีก็จะสร้างให้เราด้วยนะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นบ้านใหม่น้องมุกตานะคะ ค่ะ ที่แบบว่าเวลาเราดูแลร้านโน่นนี่นั่นเนาะนะคะ เราก็จะได้พักอาศัยนะคะ ค่ะนะคะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นสวนสวนผักอะไรก็ได้ที่เราแบบอยากปลูกประมาณนี้ค่ะ ดูแลง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีการจัดสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในบริเวณพื้นที่เนาะ เอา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  นะคะ คุณเตี้ยมาแล้วค่ะนะคะ อ่ะ เป็นยังไงนี่ อันเป็นยังไงเรื่องรถสิบล้อเฮารถเฮาไปไปติดต่อให้แล้วบ่ ยัง
ตื่นมาอยู่ถ้ากะตื่นมาก็ส่งลูกมาคันเฮ็ดลูกเฮ็ดกับลูกบ่แล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่นคือกันเลยอ่ะโอเคบ่เป็นหยัง บ่เฮาเฮาเห็นเจ้ามาจอดนึกว่าเจ้ามาบอกสิล่ะ
สิมาบอกอยู่
อ๋อ
มาบอกเอาเงินไไปจ่ายอันค่าหลอดไฟไปให้เขา
อ๋อ
เขาบ่ได้อยู่เฮือนให้เขาเอาไว้ปั๊มให้
อ๋อโอเคโอเคเฮาเฮาฝากเจ้าได้ปะ
เออเจ้าน่ะมาฝากคอย
เออ
คอยสิมาเอาน้ำเจ้าน่ะไปให้เขา
ค่ะนะคะ
น่ะไปไว้ที่ปั๊มน้ำมันน่ะนะ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าจากนี้ไป ร้อยเศร้า
อันนี้คือทำอะไรคะเนี่ยกี่ตัวไม้ไหล ตอนนี้ฝนตกนะคะฝนตกได้สองวันแล้วเนาะยังจืดหัวเศร้าอยู่ไหมคุณนะ จืนชื้นแฉะนะคะ ทำให้ต้องเดินระมัดระวังค่ะ โอเคเลยมันว่าได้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 จากพันเมตร หาท่านวะ ความยาว อ่ะ
มาสิไปแล้ว
อ๋อเอามาเงินวะ
มาเอาเงินเขาจะไปไว้ให้เขา
อ่าพอดีมาเงินค่าไฟฟ้านะคะ
เออ
ค่าหลอดไฟเนาะ
เออค่าหลอดไฟ
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณเตี้ยเกี่ยวกับรถซาเล้งอยู่นะคะ ค่ะนะคะเพราะเรื่องจริงนี่เจ้าจะหัวเจ้าจะหัวนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ